ก็ นี่แม่เขียนตรงนี้ไปไหน เขียนอะไร
รวยรวย สุขภาพดี ลูก ค่ะ เอ็นดู อ่า
อะไร
ลูกค้าเอ็นดูอ่ะน้องอะไรเขียนเลย
โอ้
เขียนอะไรไหมเรียนเก่งๆอะไรไหม ไม่เอาเหรออ่า
เห็นไหมนนท์
อ่า อย่าไปตากแดดสิอ้วน เอาเหล็ก
หืม
เอาเหล็กคล้องใช่ไหมน้องนนท์เข้าร่มก่อนสิลูกมันจะป่วย นี่น้องนนท์ นี่มาเดี๋ยวเราจะมาแขวนตรงนี้กัน นี่ เดี๋ยวเราจะมาแขวนตรงนี้กัน อ่ะน้องนนท์นั่งรอตรงร่มก่อนลูกรอพ่อเขียนก่อน เออ เราจะมาทำไมกันนะครับ
เราจะมา เราจะมาวัดพระธาตุหริภุญชัยกันครับ
แล้วเรามาทำไมกันครับ
มาไหว้พระครับ
อ่า แล้วเราก็จะมาแขวนโคมใช่ไหมครับ
ใช่
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ เราจะแขวนโคมกันในพ่อมาแล้วครับ แน่ อันนี้โคมที่เสร็จแล้วนะครับ อ่า
เนี่ยมานนท์ ทฤษฎี พอแล้ว
วันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกใช่ไหมครับ น้องนนท์อายุเจ็ดขวบ นี่อ่าถือถือโคมไว้เลยลูก เดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอเก็บไว้ดู อ่า ตัวแค่ไหน ตัวแค่ไหนดูสิ ตัวแค่ไหนพ่อ อ่า อ่า ไปแขวนเลย เดี๋ยววิดีโออัดยาวไปเลย ไปหาไม้มาแขวน อ๋อ ไม้เขาจะมีให้ อ่า แขวน แขวนเลย อ่ะ ช่วยพ่อจับไม้สิลูก ดูซิของนนท์จะอยู่ตรงไหน อ้าวพ่อไม่ได้ตะขอมาเหรอ นั่นไงเขาจะตะขอแขวนอีกทีนึงแล้วก็นั่น
ฮะ
ปตะขอเหล็กๆตรงที่เขียนอะ เดี๋ยวแม่ไปเอาให้ พ่อลืมหยิบตะขอเหล็กมา มันจะต้องมีตะขอเหล็ก แล้วเราก็จะเอาตะขอเหล็กแขวน
เขียนชื่อเราไว้เนาะ
นี่ ต้องใช้ตะขอนี้ เพราะ โคมเราก็ไปซื้อมาจากตรงในวัดเนาะ เขาก็จะมีสีนู้นสีนี้น้องนนท์เลือกสีฟ้าเพราะเขาชอบ เนี่ยดูดิเขาแขวน อ่ะน้องนนท์นั่งนั่งคอยตรงนี้ได้ลูก จะได้ไม่ต้องตากแดดให้พ่อแขวน ไปละครับ แขวนละครับ
ไหนยิ้มดีกว่า
เรียบร้อยนนท์สาธุเร็ว สาธุค่ะ
นอนนอนนี่ดูอะไรนี่ มีใครด้วยเนี่ย พี่โยเกิร์ต
นี่มีพี่โยเกิร์ตด้วยเหรอไหนดูดิ พี่โยเกิร์ต
พี่โยเกิร์ตแต่ว่าหน้าด้านน้องต้องเห็นงี้ต้องดูไม่เห็นหรอกมีหัวใจด้วย
เออโห
ถ้ามีหูตั้งๆอยู่
อ่าอันนี้ของเราก็จะไปอยู่ ปึ๊บ นี่ ไปไหว้พระกันนู่นนู่นนู่นตรงนู้นก่อนเลยนู่น
เดี๋ยวนู้นไม่ไม่มี
นี่นี่นี่ตรงนู้นก่อนเลยนู่น แล้วก็จะถอดรองเท้าก่อนนะครับ
เดินเหมือนที่
ไป
เดินข้ามเชือก
ดูสิ
ได้แล้ว
พอหันหน้ามาหันหน้ามา
สีเขียวมันเปียกเหรอ
อืมไม่บอกเย็นเท้า
จะข้ามยังไง
เย็นเท้า
มีขนนกด้วย
เดี๋ยวพี่ก็เดินไปก่อน
เราเหยียบได้แต่สีส้ม
เดี๋ยวพี่ไปแล้ว น้ำใส่หมอนพอโอเคนั่นเยี่ยมมากเก่งมากไป ไปเดินไปมุดเดินไปมุด
กลัวไฟ ใช่ หนูลองดูแล้วมันร้อน ร้อนเจ็บ
เดี๋ยวแม่จะต้องหยุดวิดีโอนะ เพราะว่าแม่เริ่มอยากได้ภาพนิ่ง